ครับเพลงรอยไถนี่ปกติเป็นเวอร์ชั่นดั้งเดิมนะครับเป็นของคุณชรินทร์นันทนาครนะครับ แต่ที่เปิดไปนี่เป็นรู้สึกจะเป็นของเยื่อไม้นะครับคุณวิระบำรุงศรีเป็นผู้ขับร้องไว้นะ ทีนี้ในเมื่อฟังแล้วผมก็อยากจะร้องเองบ้างนะครับเพลงนี้มาฟังของผมร้องอีกสักรอบนะครับรอยไถ
โอ้ทุ่งบางเขนแท้จริงเคยเป็นทุ่งรัก ทุกคนรู้จนประจักษ์เป็นทุ่งรักสมศักดิ์บาง ไม่ทันไร น้ำใจน้องมาจืดจางทิ้งรอยไถ ห่างทิ้งคนหลังให้ ห่วงหา โอ้ อกเราเอ๋ยเพราะเป็นเคยยามยากเข็น เขาจึงยามใจกันเล่นราวกับเห็นเป็นผักปลา ได้เชยชิมรสเดียวมีเอมอุรา เหมือนคำเขาว่า นารีนี้เปรียบน้ำไหล มือเดียวเจ้ามาถือไทยแทนพี่ พระนี้อกผัวเร้นตัวอยู่ไหน หากเจอ จะขอเชื่อใจ ล้างบางให้มันสิ้นอายไป เชื่อใจให้สม อยู่เพียงรอยไทย มีนานเท่าใดก็ลบ ฝนคงชะดินมากรบคงจะลบรอยที่ตรม แต่รอยช้ำช้ำเกินหาดินมาถมช้ำจนเหลือคม ระทมยิ่งกว่ารอยไทย อยู่ เพียงรอยไถ มีนานเท่าใดก็ลบ ฝนคงชาดินมากรบคงจะลบรอยที่ตรม แต่รอยช้ำช้ำเกินหาดินมาถม ช้ำจนเหลือคม ระทมยิ่งกว่ารอยไทย
เสียงปรบมือเกรียวกราวนะครับ สองช่องรวมกันนะครับยังไม่ถึงสิบล้านคนเลย
ชีวิตหม่นหมางด้วยรอยมนทิ
มาฟังคุณรวงทองต่อเลยนะครับ
ตราบเท่านานแสนนานรอยนี้ยังอยู
วันนี้เจ้าคุณอู๋ต้อง
่ ยิ่งพาอดสู
ขออภัยด้วยนะครับเสียงไม่ค่อยมีครับ
่ให้สูญสิ้
เลยต้องเปิดเพลงสลับนะครับ
น ใต้จิตสำนึก
วันนี้เรามาจัดรายการเพลงวิทยุกันนะครับรายการวิทยุ
น้ำตาร่วงรินเพราะมนทินใจ